คลิปนี้นะครับเราจะมาดูไฟตุ้ม solarcell ขนาด 60 วัตต์ตัวนี้กันนะครับ สวัสดีครับวันนี้ร้าน The Solar Cell นะครับวันนี้เราจะมาแนะนำโคมไฟตุ้ม solarcell นะครับขนาด 60 วัตต์ตัวนี้ ซึ่งที่เราแนะนำขนาด 60 วัตต์ให้กับลูกค้าเพราะว่า โคมไฟตุ้มขนาด 60 วัตต์ตัวนี้ มันส่องแสงได้ถึงเช้า ความสว่างของมันอะใกล้เคียงกับตัว100 วัตต์เลยในราคาที่ถูกกว่านะครับ ซึ่งตอนนี้เรามีโปรโมชั่นดีๆกันด้วยนะครับก่อนอื่นเลยเรามาดูอุปกรณ์ที่ทาง โรงงานให้มาก่อนนะครับว่าเราสั่งไฟตุ้ม solarcell ขนาด 60 วัตต์ตัวนี้ ได้อะไรมาบ้างนะครับ ข้อแรกนะครับเราจะได้ตัวโคมไฟตุ้ม ขนาด 60 วัตต์ 1 ตัวนะครับ แล้วก็ ตัวแผง solarcell แบบมาตรฐานนะครับตัวนี้ พร้อมกับ ขายึดแผง นะครับที่เป็นเหล็กมาให้ แผง solarcell ตัวนี้ก็จะให้สาย ยาวประมาณ 5 เมตรมาด้วยนะครับ และก็ ควบคุมได้ด้วยรีโมทคอนโทรล หรือเราจะใช้การควบคุมแบบ auto ก็ได้เช่นเดียวกัน นะครับ ส่วนอุปกรณ์อื่นๆก็จะเป็นสาย USB ชุดพุกสำหรับยึดนะครับชุดหางปลาสำหรับยึดขาตัวนี้ แล้วก็แบตเตอรี่นะครับ แล้วก็ คู่มือการใช้งานภาษาไทยนะครับ เมื่อลูกค้ารับโคมไฟตุ้ม solarcell ไปแล้วนะครับ อันดับแรกที่ลูกค้าต้องทำคือต้องชาร์จแบตตัวโคมไฟตุ้มตัวนี้ก่อนนะครับโดยการนำสายที่มาจากแผงโซล่านี้ เสียบเข้าไปตรงขั้วหลอดนะครับ เสียบให้สนิทพอดี เสร็จแล้วกดสวิตช์เปิด1ครั้งนะครับณตอนนี้โคมจะทำงานแล้วจะชาร์จไฟแล้วนะครับก็จะชาร์จไฟจากแสงแดด ทางที่ดีเอาแผงโซล่าเนี่ย ไปตากแดดซะนะครับเพื่อให้มันชาร์จไฟเข้ามาที่ตัวโคมให้เต็ม นะครับแล้วเรา test โดยการ คว่ำแผง solarcell ผมจะคว่ำแผง solarcell ให้เสมือนไม่มีการชาร์จไฟแล้วว่าโคมจะติดไหมนะครับ เมื่อเราคว่ำแผง solarcell แล้ว ตัวโคมจะติดเพราะว่ามันไม่มีการชาร์จไฟมาจากแผง solarcell แล้วโคมจะสั่งให้แบตเตอรี่ทำงานทันทีนะครับแล้วก็เปิดสวิตช์แบบ auto เมื่อมีแสงมาชาร์จหรือถึงตอนเช้าแล้วนะครับโคมจะทำการ ดับเองโดยที่เราไม่ต้องวุ่นวายเลยนะครับอันนี้เป็นโคมไฟ solarcell โคมไฟตุ้ม solarcell ขนาด 60 วัตต์นะครับ ส่วนรีโมทเป็นรีโมทแบบ Type B เมื่อลูกค้าใส่ แบตเตอรี่เรียบร้อยแล้วนะครับปิดฝา เราก็สามารถกด on off ได้แบบที่เราต้องการนะครับ หรือเราจะปล่อยการทำงานแบบ auto ก็ได้เช่นเดียวกัน นะครับ อันนี้ทางร้านแนะนำให้ใช้งานแบบ auto เมื่อเราทำงานเรียบร้อยแล้ว เรา ถอดแบตเตอรี่ออกได้เลยนะครับ เมื่อถึงเวลาที่ ไม่มีแสงแล้ว นะครับ โคมก็จะทำงานขึ้นมาอัตโนมัติ เมื่อถึงตอนเช้า แสงแดดส่องมาแล้ว แสงสว่างมาแล้ว โคมจะปิดอัตโนมัตินะครับ อันนี้เป็นวิธีการ ใช้งานแบบง่ายๆสำหรับโคมไฟตุ้ม solarcell ขนาด 60 วัตต์ นะครับ ลูกค้าที่สนใจสินค้าสามารถสั่งซื้อได้ตามเบอร์โทรศัพท์ท้ายคลิปสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอบคุณมากครับสำหรับการรับชม ขอบคุณครับ